สวัสดีครับท่านผู้ชมและก็เพื่อนๆนะครับสำหรับผู้ที่ฝึกหัดตัดผมใหม่นะครับ วันนี้เรามา ฝึกหัดการจับหวีกันนะครับหวี barber นะครับมีด้วยกัน 3 อย่างนะครับหวี barber นะครับ หวี barber มีทั้งหมด 3 อย่างแค่นั้นนะครับ ก็สามารถตัดผมได้แล้วนะครับ อันดับแรกจะเป็นหวีเรามารู้จักหวีก่อนนะครับอันดับแรกเป็นหวีเล็กนะครับ ส่วนนี้เป็นหวีเล็กนะครับ แล้วก็หวีใหญ่นะครับ แล้วก็หวีซอยนะครับหวีเล็กนะครับทำอะไรได้บ้างครับหวีเล็กจะขึ้นทรงต่ำนะครับทรงต่ำไว้ขอบนะครับทำนวลนะครับ หรือทำให้ทุยนะด้านหลังท้ายทอยนะครับ ทำให้ทุยก็บทบาทของหวีเล็กนะครับ ส่วนการจับเดี๋ยว ตอนนี้เรารู้จักก่อนนะครับ รู้จักหวีก่อน ส่วนหวีใหญ่ก็ ใช้ในการขึ้นทรงรองทรงกลางรองทรงสูงนะครับ เราทำนวลพอประมาณนะครับ แล้วก็ตัดผมยาวออกไปด้วยนะครับ ผมยาวโดยการใช้ควบคู่กับปัตเตอร์เลียนนะครับ นะครับ นี่เป็นหวีใหญ่นะครับ ใช้ตัดผมต่อไปเป็นหวีซอยนะครับหวีซอยก็ ใช้ ควบคู่กับ กรรไกรมือกรรไกรตัดนะครับกรรไกรมือกรรไกรตัดแล้วก็กรรไกรซอยนะครับ กรรไกรฟันปลานั่นเองนะครับ ก็ หวีซอยก็เอาไว้ ขึ้นทรงได้เหมือนกันนะครับ บางกรณีเส้นรองทรงกลางนี้นะครับ หวีซอยนะครับ หวีซอยก็ ส่วนมากก่อนจะตัดผมเราจะช่างจะใช้หวีซอยในการหวีผมให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ก่อนขึ้นทรงครับเราใช้ส่วนมากเราจะใช้หวีซอยนะครับ การใช้หวีซอยให้ ปลอดภัยนะครับในการไม่ใช้เพราะหวีซอยเป็นหวีไฟเบอร์นะครับ สามารถจะหักได้ง่ายนะครับ เราต้องรู้จักการใช้งานหวีซอยนะครับ เราต้องจับให้ถนัดมือจับเต็มๆอย่างนี้นะครับ ปล่อยให้เหลือเล็กๆเหลือ เนื้อที่ในการหวีน้อยที่สุดนะครับ ถ้าเป็นผมที่หนาผมที่อยากโศกนะครับ เราค่อยๆหวีไปนะครับ เราอย่าจับแบบนี้หวีนะครับเพราะจะทำให้หวีเราหักได้เปราะมากนะครับ การจับหวีนะครับ ต่อไปเรา มาเริ่มหัดจับกันนะครับหวีนะครับทั้งสอง มือของเรา ส่วน การจับหวีสมควรอย่างยิ่งที่ต้องรู้จักจับทั้งซ้ายและขวานะครับ ผมจะจับด้านขวาก่อนนะครับ การจับหวีนะครับ มีอยู่ 3 นิ้วด้วยกันนะครับ นิ้วโป้ง นิ้วชี้ แล้วก็นิ้ว เขาเรียกว่านิ้วกลางนะครับ นิ้วกลางจับแบบนี้นะครับ การจับหวีนะครับ การจับหวีจับแบบนี้นะครับ การจับหวีแล้วก็จับให้ถนัดนะครับทั้งซ้ายและขวานะครับ ผมจะฝึกด้านขวาไปเลยนะครับเพราะส่วนมาก ทุกคนต้องจับหวีด้านขวาเพราะเราจะต้องจับปัตเตอร์เลียนด้าน ทุกคนต้องจับปัตเตอร์เลียนมือขวานะครับแล้วก็จับหวีด้านซ้ายนะครับเราก็ฝึกด้านซ้ายไปเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ นี่คือมือซ้ายนะครับการจับปัตเตอร์เลียนการจับหวีนะครับ ใช้3นิ้วโป้งกับชี้แล้วก็นิ้วกลางนะครับจับแบบนี้นะครับ การนะครับจับแบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับการจับที่ถูกต้องก็จะจับแบบนี้นะครับ หวีโป้งอยู่ล่างหวีชี้นิ้วชี้อยู่บนนะครับการจับ หรือเวลาขึ้นทรงไปนะครับ ถ้า ส่วนมากถ้าเราเวลาเรากดหวีนะกดให้งอถ้าเราจับแบบนี้นะครับหวีจะหลุดมือได้ง่ายนะครับ ก็เลยต้องเอาโป้มือมาไว้แบบนี้นะครับเวลาเรางัดหวีจะได้ไม่หลุดมือนะครับ แต่จับที่ถูกต้องก็จับแบบนี้แหละครับผมจะจับมือขวาให้ดูแต่ถ้าเราจะใช้ในการทำงานจริงๆนะครับปฏิบัติจริงๆหวีเราการกดหวีนะครับเราต้องกดให้งอเพื่อจะทำโค้งทำทุยทำไว้ขอบแบบนี้นะครับเนี่ยเก็บ งาน นะครับเก็บงานเราต้อง กดหวีให้งอนะครับถ้าเราไม่จับแบบนี้หวีจะหลุดมือง่ายนะครับก็แล้วแต่ถนัดด้วยนะครับแต่ผมจะ ฝึกจับตามแรกจะฝึกจับแบบนี้แต่หลังๆมาเวลางานหนักจริงๆเราก็จับแบบนี้เอาโป้งมือไปรองไว้นะครับ ต่อไปเป็นการพลิกหวีนะครับพลิกซ้ายพลิก บนล่างนะครับ เพื่อนๆต้องพลิกหวีให้เป็นนะครับฝึกนะครับค่อยๆนะครับแบบนี้นะครับ การพลิกหวีนะครับเราพลิกไปทางไหนก็ได้แต่ให้พลิก ให้ได้นะครับนี่การพลิกหวีนะครับ ง่ายๆนะครับต่อไปเป็นการจับหวีใหญ่นะครับการจับหวีใหญ่ เราจะฝึกจับด้านซ้ายเลยนะครับจับหวีใหญ่ใช้5นิ้วนะครับใช้5นิ้วในการจับนะครับแบบนี้นะครับ จับหวีใหญ่นะครับ นะครับ ตั้งขึ้นแล้วลงนะครับ รู้สึกสังเกตดูว่ามือนิ้วมือโป้งจะอยู่ล่างนิ้วชี้จะอยู่บนนะครับพลิกแบบนี้นะการพลิกนะครับ นี่คือการพลิกนะครับ แล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งพลิกแบบนี้นะครับนี่คือการพลิก หวีนะครับแบบนี้เลยนะครับ ง่ายๆให้เพื่อนๆไปฝึกลองจับดูนะครับการพลิกหวีใหญ่นะครับ เพื่อนๆสมควรอย่างยิ่งต้องฝึกหัดทั้งสองมือนะครับเวลาเราเหนื่อยอย่างนี้นะครับเราจะใช้มือขวาช่วยหวีนะครับ ในก่อนหวี ตกแต่งหวีดูทรงนะครับ ต่อไปเป็นมือ ต่อไปเป็นหวีซอยนะครับหวีซอยก็จับเหมือนกันกับหวีใหญ่นะครับ ใช้ 5 นิ้วเหมือนกันนะครับใช้5นิ้ว นิ้วโป้งอยู่ล่างนิ้วชี้อยู่บนนะครับใช้5นิ้วเลยนะครับ ในการจับนะครับ พลิกหวีนะครับพยายามเพื่อนๆพลิกหวีให้ถนัดนะครับให้เก่งเลยนะครับ จะใช้งาน หวีเล็กก็เอาหวีซอยก็สามารถขึ้นทรงได้เหมือนกันนะครับบางกรณีนะครับหวีซอย แบบนี้นะครับการจับหวีซอยเพื่อนลองไปฝึกหัดจับดูนะครับ เดี๋ยวคลิปหลังมีอะไรดีๆเดี๋ยวผมจะนำมา พาเพื่อนทำอีกนะครับแค่นี้นะครับสวัสดีครับให้เพื่อนๆลองไปหัดฝึกจับหวีกันนะครับ ขอบคุณครับที่รับชม